เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันนะครับผมวันนี้คลิปนี้จะมาแปลกหน่อยคือผมมาเล่นเกม Legend of Runeterra นะผมเป็นเกมการ์ดแหละครับแต่พอดีว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยเผอิญโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าผมมันมีข้อความขึ้นมา อะไรไม่รู้ข้างบนนะผมทุกคนก็อาจจะตังหงิดตังหงิดใจนั้นก็อดดูไปก่อนนะผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงจริงๆก็ขอให้สนุกกับคลิปนะผมขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ก่อนโอเคผมไปชมคลิปกันเลย ดีนะที่ผมยังจั่วได้อาเซียอยู่ไม่งั้นหนักกว่านี้เอาลงไปเลย มาตาผมวางแผนแล้วทีนี้อันนี้เหรอวะ จั่วการ์ดกันมา2ใบจัดไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ตายหรอกเนาะ มีบวกเลือดด้วย นี่อัปเกรด จัดไปเลยอาเซีย อะไรวะไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ตายหรอกเนาะ มีบวกเลือดด้วย นี่อัปเกรด จัดไปเลยอาเซีย อุ้ยอุ้ยโอ้ ลดเหลือ10
Prepared for anything.
อ้าวเขาลงทีโม่นี่เลย จะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการลดแต้มลง
Swiftly.
รู้เรื่องแน่นอนถ้าอันนี้มันลบเมื่อไหร่
Size doesn't mean everything.
อยากได้นาซัตว่ะ
Pride was my end. It will be yours.
ตาผมโจมตีไปสัก3ไหม
See what I've learned?
นี่ละกัน เด็กผมดีจัดๆเอาไปเอาไป เอาไป มาจบรอบขอนาซัดหน่อยเฮ้ย เฮ้ยโปโลว่ะได้อยู่ แต่ผมไม่มีการ์ดที่มันเพิ่มอันนั้นเลย นี่โปโลแปลงร่างครับผม เฮ้ยเดี๋ยว โปโลมีเลือดแค่หนึ่งเอานี่ กันก่อนกันก่อน เมื่อไหร่โปโลผมจะอัปเกรดวะ โอเคมาแล้วผมนี่ เอ๊ะจะลงได้เหรอการ์ดเด็กอาจจะเต็มแล้ว ยังไม่นี่แล้วกัน ผมกลัวจั่วได้เห็ดมากเลยเพราะเลือดผมเหลือนิดเดียว เขาโจมตีผมก็ต้องบล็อก นี่บล็อกด้วยโปโล และเอาอันนี้ไปกันแล้วกัน นะตาผมเป็นฝั่งโจมตี จะลงได้ปะเนี่ยทำไมแชมเปี้ยนเอ้ยทำไม unit ผมเยอะจัง โอเคลงไม่ได้ ผ่านไปเลยกัน ที่ผมไม่โจมตีเขาเพราะว่าผมจะรอให้แต้มเนี่ยมันลดหมดก่อนนะทุกคนจะได้เห็นประสิทธิภาพของอาเซียอย่างเต็มรูปแบบ แล้วผมเขาโจมตีไว้บวกเลือดด้วย ผมต้องรีบตีเขานะเนี่ยไม่งั้นเขาจบผมแน่เลย ไม่เป็นไรตายตัวเดียวไม่เป็นไร แล้วก็ชัวอะไรดี เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
Silent as death.
อุ้ย ได้จดเคครับผม จั่วดีไหมไม่เอา เมื่อไหร่จะได้ว่าอยากได้นาซัตเหมือนกันนะเนี่ย จั่วตัวนี้ไปแทนนี้แล้วผม จะได้เจ๋งกว่า นี่ ได้บัฟจากอาเซียด้วย อย่านะมึงอย่าจั่วโดนเห็ดนะมึงสวย ถ้าโดนเห็ดไปผมก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ นี่โปโลมีความสามารถพิเศษด้วยโปโลผมอ่ะ สุดยอด นี่ เร็วๆเร็วๆเร็วๆจะได้อันนี้ละ จะได้ฟื้นฟูซันละ Sun Disc ฟื้นฟู Sun Disc ถ้าอันนี้มันลดถึง0เมื่อไหร่รับรองประกันความพึงพอใจ จัดไปเลยอุ้ยหนาสัตว์ด้วยพอดีทุกคน บอกเลยมึงเจ็บ จัดไปอาเซีย นาซัตก็มาทีนี้ ไหนนาซัตจั่วแล้วผมจังหวะนี้ไม่รีรอ
Who am I? Who are you?
เฮ้ย กันเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จะไม่ให้มึงมาใช้อะไรกูทั้งนั้นแหละ นี่ นาซัต สู้ๆลูกเราจะชนะแล้ว มานาซัตอัปเกรด อ๋อนาซัตต้องโจมตีก่อนเอาดี ดูที่เขาจะกันไหมเฮ้ยกันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมยกเลิกการโจมตีได้ไหมมันจะจบเร็วเกินไป ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรครับผม นี่อย่างน้อยก็ได้เห็นท่าแปลงร่างของนาซัต เอาอีกช็อตหนึ่งลูก โอ้โหเท่ว่ะเท่ การ์ดอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ ชนะผม จบไปแบบสวยงาม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอเคคนวันนี้ก็มาเล่นให้ดูธรรมดาธรรมดาครับผมเล่นกับ AI นะเพราะว่า ผมหัดเล่นการ์ด deck นี้อยู่ซึ่งโคตรเท่เลยผมชอบมาก นี่เป็นไงหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้ครับผมได้เห็นฉากแปลงร่างเท่ๆของนาซัตกับอาเซียแล้ว โอ้โหฟินมากๆเลย โอเคทุกคนวันนี้มีแค่นี้แหละเจอกันนะผม